สวัสดีค่ะวันนี้น้องซัมเมอร์กับป้าป้าจะมาตะลุยกินอะไรคะวันนี้เราอยู่บิ๊กซีนะเดี๋ยวตามน้องซัมเมอร์ไปเลยค่ะไปดูน้องซัมเมอร์จะกินอะไรบ้าง น้องซัมเมอร์จะเอาอะไรคะ น้องซัมเมอร์อ๋อหนูจะเอาอะไรนะอ่ะหยอด10 บาทต้อง10 บาทนะ ไหนคะใส่ตรงไหนคะใส่ตรงนี้ข้างๆตรงนี้แล้วก็หมุนใช่ไหม หมุนไปทางนี้ หมุนอีก โอ้อีกค่ะ ไหนอ่ะมันหล่นหรือยัง ไหนคะมันหล่นหรือยัง ไม่มีเลยนะ นี่ตรงนี้ค่ะ น้องซัมเมอร์ได้อะไรเอ่ยไหนดูสิ ดูสิ แกะดูค่ะแกะดู ไหนแกะดูสิเดี๋ยวป้าแกะให้ เช่แดงอะไรเนี่ย โอ้ยมิกเอ้ยไม่ใช่ อะไรอ่ะมินเนี่ยมมินเนี่ยมค่ะเอาไปประกอบก่อนนะคะ ไปค่ะ เดินต่อไปค่ะ <laughs> มาคุณยายเพี้ยนมา ปังปังชีสค่ะน้องซัมเมอร์ ปังปังชีสเนาะ <laughs> ทำอะไรคะมันหล่นหรือ เอาสายลุงค่ะ อันเล็กค่ะ เอา2 อันค่ะ น้องซัมเมอร์ ซัมเมอร์ค่ะ เอาสายลุงนะ ป้าสั่งสายลุงให้นะ มาดูมาดูมาดู ไหนไหนไหน สายลุง กินสายลุงนะคะโอเค แล้วไปประกอบอันนี้รอดีกว่า แต่เมื่อจะประกอบอันนี้ มินเนี่ยมมินเนี่ยมทำไมมันเป็นสีแดงคะ ว้าวมินเนี่ยมสีแดง โอ้ นี่ไงประกอบตรงนี้ไง นี่เดี๋ยวป้าเอาเข้าให้นี่ หนึ่งสองอ้าว
วันนี้ไม่เอา
ทำไม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ไงมินเนี่ยม <laughs> มินเนี่ยมค่ะทุกคน มินเนี่ยมของน้องซัมเมอร์เอาเก็บไว้เหรอคะไม่เอาเหรอคะ นี่ไงแขนมินเนี่ยม <laughs> มาค่ะมาค่ะ ถือไว้เดี๋ยวป้าจ่ายตังค์ก่อนค่ะ ถือไว้ค่ะ ตายแล้วแขนมินเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วเอาเก็บกลับบ้านด้วยมานี่ป้าเก็บให้
ก็เอา
หนูได้อะไร ซัมเมอร์งอแงแล้วค่ะตอนนี้ สงสัยได้ของเล่นไม่ถูกใจ ตามไป มันหมดแล้วค่ะมันหมดแล้วค่ะไป กลับบ้านค่ะหมดแล้ว น้องซัมเมอร์งอแงอยากได้2 อัน ไปปังชีสเสร็จแล้วค่ะไปเร็วๆค่ะ <laughs> ไหนป้าดูก่อนมีตังเหรียญ10ไหม อันนี้สุดท้ายแล้วนะพอนะ ป้าไม่มีเหรียญแล้วค่ะหมดแล้วเหรียญ10หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ นี่ไงเจอแล้วเหรียญ10จ้าสวยก่อน อันสุดท้ายนะ เอาหมุนเลยค่ะ โอ้ได้อะไรเอ่ยไหนไหนไหน โอ้ได้2 อันไปเอาปังชีสกันพอแล้วค่ะไป ตอนนี้น้องซัมเมอร์ก็ได้ของเล่น2 ชิ้นแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ค่ะ ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน ซัมเมอร์หนูจะเอาอะไรคะหนูงอแง หนูอะไรคะลูก หนูยังงอแงทำไมเนี่ยหนูจะเอาอะไรคะ ดูพี่อาร์ตสิ ไหนคะซัมเมอร์ชีสไหนกินสิ ไหนกัดชีสสิคะกัดชีสหน่อยลูก โอ้ โอ้ โอ้ชีสสายรุ้งไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย อร่อยไหมลูก โอ้ โห โอ้น่าอร่อยจังเลยสายรุ้ง อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะน้องซัมเมอร์ โอ้โห สายรุ้งค่ะ ป้าอยากกินด้วยจังเลยกินได้ไหม <laughs> ไปเลยไม่ให้กินเลย ซัมเมอร์ช่วยคุณยายเพนซื้อของนะ
จากผมแคนทีน ใส่ดีๆเลย
อะไรคะลูก มันจะอ้วกเหรอคะ อีซัมเมอร์ <laughs> ทำอะไร มาเก็บเลยพี่อาร์เธอร์เก็บให้น้องหน่อย อี ไปช่วยคุณยายเพนซื้อของเร็ว
พอแล้ว
อาเธอร์ดูน้องซัมเมอร์ สงสัยจะนอนอยู่ที่นี่นี่ กลับบ้านไหมนี่ เร็วๆค่ะซัมเมอร์วันนี้ซัมเมอร์งอแงค่ะทุกคน ซัมเมอร์งอแง พี่อาร์เธอร์ไม่ดูแลน้องเลย พี่อาร์ตดูแลน้องด้วย พี่อาร์ตดูแลน้องด้วย ตายแล้ว หนูเป็นอะไรคะลูกกลับบ้านเร็ว กลับบ้านค่ะ พี่อาร์ตไปเก็บขนมให้น้องด้วย ซัมเมอร์งอแงพี่อาร์ตเก็บขนมให้น้องด้วย ไปค่ะไปค่ะไปค่ะกลับบ้านค่ะกลับบ้านค่ะโอ้ยซัมเมอร์งอแงค่ะซัมเมอร์งอแงกลับบ้านดีกว่าค่ะลูกไป ไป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 โอ้ ซัมเมอร์งอแงค่ะซัมเมอร์งอแงกลับบ้านดีกว่านะคะ ซัมเมอร์งอแงค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ ค่ะฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามให้กับช่องณัชชาเดอะคิดด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ รับการแจ้งเตือนเลยค่ะขอบคุณค่ะ